คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม แล้วก็สวัสดีผู้รับชมใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผม เข้ามารับฟังรับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม เข้ามาแล้วรบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผม แล้วก็จะมีอีกหนึ่งช่องทางนะครับผมในการส่งกำลังใจให้กับอาจารย์เย่ครับ เพียงแค่ท่านเข้าไปที่คำว่าขอบคุณครับผม เข้าไปที่คำว่าขอบคุณนะครับผมจะอยู่ในแถวเดียวกันกับกดไลค์กดแชร์ครับผม เข้าไปที่คำว่าขอบคุณแล้วก็สามารถซื้อ Super Thanks Super Chat Super Sticker ครับผมส่งกำลังใจให้กับอาจารย์เย่ได้นะครับผม อาจารย์เย่ก็ขอขอบพระคุณนะครับผมสำหรับกำลังใจที่ทุกท่านส่งมาให้ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางรัฐบาลไทยครับผม แนวทางรัฐบาลไทยประจำวันที่ สิบหก ตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผม สำหรับแนวทางรัฐบาลไทยงวดนี้นะครับผมตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้วิ่งรูดสี่ครับผม วิ่งรูดเป็นสี่นะครับ สายวิ่งรูดสี่ครับผม สามตัวครับผม วิ่งรูดสี่สามตัวได้หนึ่งสี่สามครับผม วิ่งรูดสี่นะครับสามตัวหนึ่งสี่สามครับผม ต่อไปก็จะเป็นสองตัวครับเราก็จะเอาหนึ่งสี่สามมาตัดนะครับผมตัดหน้าตัดหลังให้เป็นสองตัวครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผม ท่านไหนไม่สะดวกครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม วิ่งรูดสี่ครับผมวิ่งรูดสี่นะครับสามตัวหนึ่งสี่สามตัดสองตัวได้สี่หนึ่งครับผม สี่สามครับ แล้วก็หนึ่งสามครับผม ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับ แนวทางรัฐบาลไทยครับผมประจำงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ งวดนี้ได้วิ่งรูดสี่ครับผม วิ่งรูดสี่นะครับสามตัวหนึ่ง สี่ สาม สองตัวสี่ หนึ่ง สี่ สามแล้วก็หนึ่ง สามครับผม วิ่งรูดสี่นะครับผมสามตัวหนึ่ง สี่ สาม สองตัวสี่ หนึ่ง สี่ สามแล้วก็หนึ่ง สามครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ คลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับผมเป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างนะครับผมยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผม ถูกอกถูกใจรบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับผมสำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผมอาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางฮานอยลงกันทุกวันนะครับผม สำหรับคลิปแนวทางรัฐบาลไทยในวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผมสวัสดีครับ